สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ สิบหก มกราคม หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ อะไหล่หย่องตัวนี้นะครับของ EPIPHONE นะครับ ปั๊ม EPIPHONE เลยนะครับ มาดูกันครับ ตรงนี้สีทองจะลอกกลายเป็นสีเงินโครเมียมแล้วนะครับ เฉพาะตรงตัวด้านบนเนี่ยนะ แต่ตรงนี้ยังเป็นสีทองอยู่นะครับ แล้ว EPIPHONE มันจะมีเขี้ยวอย่างนี้ด้วยฮะ หายากนะครับ มันจะคล้องตัวเสาได้แน่นมากนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัวง้างแบบนี้ครับ คล้องเข้าไปมันจะแน่นนะครับ ตรงนี้ยังสวยนะครับ ด้านหลังยังเป็นสีทองอยู่ดีนะครับ แล้วก็ปั๊ม EPIPHONE ลงไปเลยครับ ซื้อไปใช้กับกีตาร์ทั่วๆไปก็เสียงดีขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีเหล็ก ช่วยเวลาเราเข้าเสาหย่องเนี่ยมันจะแน่นนะครับ วันนี้ขายถูกๆนะครับ เพราะว่าผมจะส่งพร้อมกันพรุ่งนี้นะครับ มีราคาสำหรับท่านที่โอนทันทีนะครับ เพราะว่าผมจะส่ง อี เอ็ม เอส พรุ่งนี้ผมขายเอฟเฟกต์ได้สองก้อน ถ้าผมส่งห้ากล่องได้ ผมจะได้ลดค่าส่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาของเล็กๆขายถูกๆไปครับ ราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ